สวีดัสสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ในช่องของติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้พาเอื้อยสามมาซื้อของ แต่ว่าเราบ่รู้ดอกบ่รู้ว่าแม่ติ๋มซื้อเตารีดให้เราเราอยากได้เตารีดก็เลยซื้อ แต่ว่าบ่ได้บอกให้เซอร์ไพรส์เราเราก็เข้าใจว่าแม่ติ๋มซื้อเองนั่นล่ะ มาโลตัสพี่น้องมาโลตัสล่ะมาตลาด ไปซื้อกับผงกับข้าวเต็มรถ ไปกักตุนไว้ตู้เพื่อที่ว่าสิเฮ็ดให้สู่เอื้อยเลากินเนาะ
บำรุง
บำรุงผิวเหรอ
ผิวผิว
ผิวจะได้สวย
ผิวจะได้สวยนะ
เออ
เออ หนูไม่เอาเหรอ
รักษาสุขภาพเลยเนาะ
กินแล้วผิวสวยนะคะ
รักษาสุขภาพไม่ใช่ลีโอนะคะ คุณจะกินลีโอไม่ได้นะ คุณจะผิวไม่สวยนะ
อืมแต่แม่สาวก็มีจริง
อันนี้เอาใส่ในกระเป๋าด้วย
ของ เอาใส่กระเป๋าโอ้ยแห้งหนัก
อันนี้เราใส่ในลูกเออเอาขวดเอาขวดไหนขวดนี้ใส่ในเออ เออ
เอาใส่ในถุงถ้วยนะลูก
เออ
ซื้อถ้วยซื้อซ้ำไปไว้เอื้อยมาเล่นน้ำกับลูก มาก็สิได้กินบักฮุ่งทั้งปลานิ่นทั้งปลาแห้งทั้งปลาทูซื้อปลาทูสิไปป่นปลาทูแต่ว่าอยากป่นปลานิ่นก็เลยซื้อปลานิ่นอีก <laughs> จะเป็นละหลายใจเอื้อยก็ได้ เออ ไปกันเลยนะคะเรากลับกันเลยค่ะ
ฮะฮะ
อย่าลืมนะคะ
ฮะ
วันนี้
เออ
อ๋อเหรอ อืมค่อยเปิดได้ใหญ่ไปถือรถเขาเจ้าเสียเอาเด้อ <laughs>
อ่า ค่อยล้มโตเขาก็ ค่อยแซงโตเขาอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
แจ้งเขาผู้จะจอยนึงดอก ภาษาว่านักสี่สิบห้าโลนึงเออ อ่ะไปติมป้ากลับบ้านแล้ว ฟังเอาพี่น้องเหงือดไหลเปิดไฟให้แน่ เอาหัวอย่าเฝ้าเศร้าหัว หัวคักๆหัวแน่ๆ
เปิดเบิ่งไหมดูลูกมัน
พี่น้องเอ้ยเราอารมณ์ดีเลยโอ
ดีใจนะ
้
ก็ดีใจก็ว่าอัน
โอ้ย
เขาว่าเบิ่งไลน์
อืมพ่อใจร้าย
รูปด้วยยูกิมันเดียวเบิ่งหน้าฮอดกับหัวได้แบบนี้มัน
เออ
เออ
พี่น้องจะฟังเสียงหัวมึงเสียงหัวสถานฟ้าซ้ำไหนอ๋อโอ้ยเบิ่ง
เพิ่นเห็นอันแม่ตองอูเอาลงเลย
อีหยัง โอ้เอามาแตาใส่อีก
เพิ่นไปแคปของ
ต้องอูไปตัดต่อบ่
จ้า
มีคลิปนั้นคนเขาเบิ่งเท่าใดหั่น
เออค่อยบอกหัวคลิปซื่อๆกับหัวแล้วแม่
เออ
เอออีหลี
คลิปนั้นคนเบิ่งสามพันหกละจ้ะ
อารมณ์ดีค่ะ
เอออิหยังก่อน
เออคลิปนี้นี่หุ่น
อารมณ์ดีค่ะ
อู้สวยไว้
อารมณ์ดีหล
เห็นหัว
สุดนี่
าย
เห็นหัวคลิปซื่อๆกับหัว
หุ่นสุดนี่สวยไว้หุ่นเลิศหุ่นยัง
อืม เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะงามหลายน้องเฮ็ดหยังให้งามหมดพี่น้อง
ไปใส่ละยุกีมัน
มาเล่นแทนแทนหัวคักหัวแน่
เอาเอายุกีมาลงใส่กันไว้
หัวแท้หัวว่าโพดโพบักโม่บักแตงบักอือบักตน
มืออื่นก็สิพาหิวถุงหิวถุงไปรับของเขา
โอ้พี่น้องหัวโพด
มืออื่นก็สิพาหิวถุงปุ๋ยสุดหมอลองหมอลำกับค่ายเฮาเป็นลำขอเขา
เออ บาดนี้บัดนี้บ่โจก็สิว่าเจ้าโพดโพแล้วเจ้าเมื่อบ้านซะว่าที่บัด
ลำคอเขาตั้งวันนั้น
แล้วฮะฮะเจ้าบอกฮะเราบอกเจ้าเมื่อบ้านได้ยังไง
บ่บ่เมื่อ
เอาเจ้าคือมึนแท้
เมื่อนตัวเนาะ
บ่มึนสิได้อยู่ติว่าติ
มึนเจ้าบ่ให้ข่อยอยู่ข่อยก็สิมึนอยู่เนาะข่อยก็สิหาสุดลำขอเขาอยู่แถวนั้นล่ะ
เออ เออ ไปซื้อถุงพี่น้องมันบ่มีสิบติว่าซั่นไปไปถามร้านเขาอืมเพิ่นสิไปร่ำขอเขาว่าใดบุเพิ่นเพิ่นถามหาสิบถุงอ่ะ
หาซื้อถุงปุ๋ยว่าซั่น <laughs> บอกกันว่าอันมันมีสิบมันกับหมอเด้เนาะถ้าเกิดได้อันนั้นนั่นแล้วก็ได้ยัดลงในหันรถว่าซั่นคิดไว้ว่านะจักสิได้บ่ได้
พอใจหลาย เออ
แบ่งยี่สิบเขาก็ยัดลงไปเอาสูตรลงก่อนเอาเงินยี่สิบปอนด์ขึ้นมาวันนี้ไอ้เขาว่าถุงเงิน
เออ เออโอ้พี่น้องเออเจ้าเนาะความคิดเจ้า
เฮ็ดเป็นตัวเนาะกาวแบ่งร้อยก็แบ่งเศร้าสี่ออกมาในถุงปุ๋ยเนาะเอากระวางถุงเงินถุงปุ๋ย
เออ เออ ว่าถุงเงินนี่ว่ามันเต็มมันเถอะ
เออให้ว่ามันเต็มมัน
เอ้ยเพิ่นคือคือได้เนาะเจ้าคือได้เนาะ
ที่ไหนได้สุดทางไต่มีแต่สุดไปรับคอเข่ามา
เออ
โอ้ยแขนน้ำลาย
ต้องมีแต่หัวพี่น้อง
ม่วนหลายพี่น้องเอ้ยมีแต่หัวยูกิยูกิเลยกลายเป็นยูกิเลยกลายเป็นคนแบบบ่เว้ามีแต่หัวอย่างเดียวบ่มีไห้
มาเลยพี่ไปย่านตะหมาไล่ก้นอยู่หั่นวะมันบ่ไล่ดอกใส่สุดงาน
มันเบิ่งคนแล้วมันบ่ไล่
มันเบิ่งคนแล้วมันบ่ไล่ดอกมันรู้ว่านางเอกสองคนนี่มันต้องได้มันต้องเป็นเดินแซ่สั่น
เออ มื้อเช้านี่แม่ติ๋มก็เลยว่ายายเจ้าบ่ยากดอกเจ้าถือค้อนไปนำว่าซั่นมาบอกให้ยายตายแท้ว่าซั่น
นั่นแหละแนวหมาไล่น่ะ
นั่นตัวมันแฮ่งสิไล่ว่าซั่นเออ
ไปซื้อค้อนมันก็แฮงหมามันก็แฮงไล่ตัวแบบนั้น
อืมฮอดรถตัดหน่อยแล้วพี่น้องลืมซื้อข้าวเจ้าแม่ติ๋มลงซื้อข้าวเจ้าปึ๊ดหนึ่งเด้อต่อแท้แม่บัดนี้
จังได
แล้วก็เลยสิหัวนำอีหลี
เป็นผู้หญิงที่แบบอืมอารมณ์ดีบ่คะ
ยูจีมันหัวขวนน้ำเฮาตลอดได้ยูจี
อืมหัว
มันเบิ่นมือมือสวยดิมันเบิ่งรูปหยังมันก็ยังหัวเนาะ
เออหัวหล่อ
อ้าวมันหัวหยังล่ะยูจีก็ว่าซั่นล่ะเนาะเออซั่นดอก
แม่เฮ็ดให้หัวนำเนาะ
แม่ ก็เกิดเหตุให้เฮาหัวนำว่าซั่น เขาเบิ่งรูปแล้วมัน มันสิมันสิตลกหรือมันหยังแต่เขาเห็นเขาสิบ่หัวขวนรูปบ่
อืม
แต่ว่าก็งามเด้เนาะ
งามจ้ะงาม
เอองามรูปเฮาน่ะผู้แลย่องเอาเจ้าของ
บ่แม่นสาวใหม่เมืองชุมแพ
ผู้แลเขาว่าเป็นน้องใหม่ชุมแพผู้แลเนาะน้องใหม่เมืองชุมแพซั่นเขาว่า
เออ
รูปเฮางามเติบอยู่ดิผู้แลย่องเจ้าของอุ้ย
เอ อย้อนเจ้าของก็เป็นพี่น้อง
คันเงื่องหางได้ขี่จัง
อืม
อย่าเงื่องหางอย่าเงื่องหางถ้าเงื่องหางให้แม่นโลด งามอยู่บ่ได้ก็ว่างามเขาก็เอิ้นน้องซ้ำอยู่เนาะ
น้องสาว
เขาเอิ้นน้องซ้ำเด้อค่ะ
โอ้หมูโยนอยู่เป็นจั่งซี้ติ รอแล้วรอก่อนนะ ลงไปเล่นก่อนก็ได้ ฮอดหอแล้วพี่น้องฮอดหอหม้องแม่ซ้ำพักแม่พี่น้อง นี่หอพักเราห้องพักเรา เป็นห้องพัก อ่า ห้องพัก ห้องพักในบ้านน่ะเนาะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เก็บของแล้วกำลังเก็บของ
ค่ะเป็นที่สัตว์
เบื้อง น้องเอิญ เอิญไปไหนเนาะ อันนี้เป็นหอพักเรา มาแล้วค่ะพากันกินข้าวกินน้ำไปลูกๆ กินแล้วเหรอพักอยู่จังไดอยู่ห้องแล้วจักคนแม่ก็บ่
เออแม่จะไปทางนั้นแม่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 จะไปทางนั้น
ทำไมเหรอ
มาทางพี่ มีขี่หมาก็แม่
อ๋อ อาพี่น้องฮอดแล้วฮอดอันฮอดอันหมองพักแล้วฮอดบันแพงแล้วพี่น้องฮอดอันหมองโดมแล้วเด้อ เบิ่งดูของมาเรื่องตึงนั่งดูจักผักจักมีจักเราสิอยากหยังแหน่
ทั้งของใช้ส่วนตัวทั้งกับข้าว
งามงามบักกวาง
ของกิน
เออ ของกิน
ผักกินอย่างเดียวเด้อผักกาดส้ม
จานช้อนอิหยังก็ซื้อใหม่เบิดทุกอย่างเนาะ
บักฮุงพร้อมหน่วยหนึ่ง ไว้ตำ
อันนี้ของเราสามกล่องของของ
ลองเบิ่งเบิ่ง ลองพากันคิดเล่นเล่นว่ามื้อนี้เพิ่นสิพากันเฮ็ดกับข้าว
เอา
เมนูหยังแหน่
น้ำเฮ็ดจังไดบัดนี้น้ำเฮาหอบมา
เดี๋ยวน้ำค่อยมาเอา
น้ำสอง
เมนูอะไรบ้างเอ่ย
เอาใส่ในกระเป๋านี่ ติดไปเลย
ของเราต้องเอาอีกกล่องหนึ่งด้วยค่อยสิพอแล้วน้ำอีกสอง
แม่น
เนาะอีกสองแพ็ค
น้ำคนละแพ็กค่ะแม่ ถือคนละแพ็ก
ค่ะ จ้าบัดนี้บ่แม่นหมอลำเขาเขาเด้อบัดนี้
นี่ค่ะ
แม่นหมอลำหยังล่ะหมอล
หมดหรือยัง
หมอลำหยัง
ำหมอลำหมู่
ข้าวเอายังข้าว
ข้าวยังไม่เอาเลยค่ะ
ข้าวข้าว
เขาเขาเขายังมันเอา
เออเดี๋ยวค่อยง้อมาเอา
หมอลำหมู่บ่
หมอลำหมู่ เออ หมู่ได้เดะ หลายคนอยู่เดะเนี่ย
หมอลำ
ไปสี่คนถือเต็มไม้เต็มมือทั้งสี่คนพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่ขั้วบ่พี่น้อง หอดบ่ใหญ่หอดบ่เจ้า
เป็นตาฮอดบ่แม่คือถือหนักแท้
หอดก็เอาปรุงสักวันนี้เป็นโรคหอบ
<laughs>
ตัวนี้นั่นเป็นโรคหอบ
ฮอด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  เขาเอิ้นไทครัวบ่
ใช้ขั้วหัวเหี่ย
ครอบครัวใหญ่ก็ต้องลำบากจักหน่อย
เปิดไฟนั่นล่ะ
บรรยากาศโดมนะคะ มื้อนี้บอสเพิ่นไป เอ่อ ทางพู้น ของเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ
เหลือข้าวใช่ไหม
เหลือข้าวกับ อ่า อ๋อ เหลือข้าวอย่างเดียวค่ะ
อ่า ไปเอาเขานะลูกไป
ข้าวอยู่ในรถเด้อ
ไปเอาเขาอยู่ในรถ
อ่า อุปกรณ์เยอะมาก พ็อปเยอะหลาย กับข้าวกับน้ำหลายมื้อนี้
หลายเป็นตานาย
ถ้ามาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยังซื้อกับข้าวมาหลายแบบ
เฮ็ดเมนูหยังกิน หลายเป็น
เยอะ
ข้าวเยอะ
ตานายกิน
มาก
มาก
ไปไว้ข้างนอกก่อน ไว้ข้างนอกก่อน
อืม แม่สำเพิ่นเตรียมอุปกรณ์อาบน้ำมานำ
จ้า
เสื้อผ้าหน้าแพร
เดี๋ยวตะเก่าสิเออนั่นไปเอาเขาว่ะ เออ นี่ เข้ามา เออ รีบ ไปนี่บ่ ข้างใน ไปนี่ก่อน อ่ะ นี่ เอาขึ้นห้าที
ยืมโทรถือของแม่ติ๋ว
มามา
อาหารหลักก็คือมาม่าค่ะ
คือมามา
อันสองลังอันตั้งแต่มื้อแรกแม่ติ๋มมาก็บ่ทันได้เบิดอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่ติ๋มเลากินของแบบเปรี้ยวๆบ่ได้อะ
เที่ยงก่อน อ้าวนี่เสื้อผ้าเตารีดว่าอยากได้นี่
แกไม่ชอบกินรสเปรี้ยว
ไม่หยังบัดนี้
อ๋อ
อ๋อนึกว่าซื้อมาใส่เองว่าอยู่คือสิซื้อมา
เออซื้อมาใส่เองบ่แม่นบ่
ซื้อมาให้เอื้อยพี่น้อง
หลายแท้ โอ
แม่นบ่
้
ซื้อเตารีดให้พี่สาวนะคะ
ปาด
เตารีด
โอ้ยเดี๋ยวเนี่ยต้องรีบไปรีดผ้าแล้วบัดนี้แห้งว่านซักผ้ายามใด
ใส่กล้องของใส่
ว่าอยู่คือ
บ่มีผ้ารีด
เลย
คือจั่งเพิ่นมีอยู่คือสิเอาซื้ออีกหนูก็ว่า
บ่
เออ
งงเลยบ่
อยู่ งงเออว่าคือสิซื้อ
บ่คิดว่าเพิ่นสิซื้อ
ซื้อให้เล่าซื้อ
อีก
นั่นโอ
ให้เล่าหักเอื้อยเด้อหัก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 ้
้ขอบคุณมากๆจ้าจ้าเอ ยน้องสาวลาเอ
หักหัก้
ยแม่ต้องรีบไปรีดผ้าแล้วบัดนี้ ซักแล้วรีดยามบ่ได้รีดผ้านุ่งบัดนี้มัน
ซื้อให้เรา เรารีดผ้ามันเสื้
อา
มันผ้าผ้ามันบ่รีดมันเป็นจังไดบ่บัดนี้
อผ้าบ่รีดมันก็บ่เป็นตานุ่งแล้วนะพี่น้อง
ค่ะ
ตาคิดว่าสิซื้อมาใส่
ตารักเนาะ
เตารีด
เอง
ตารัก
แล้วก็มาม่า
เอื้อยน้อง
มา
นี่
รักแพง
ม่าบัดนี้
ยังอีก
กัน
มาม่า
กระดาษทิชชู่
กระดาษทิชชู่อีก
มีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะ
แล้วก็แนวอยู่แนวกินซื้อมาสู่กิน
มาอยู่มากินอีก
น้องยูกิ
อันนี้อันนี้ข้าว
ยูกิหางเครื่อง
ได้มืออื่นบัดเมื่อนี่ก็ลุ่งพลังน่ะเนาะ
จักนาทีแล้วลูกอัน
หางเครื่องใหม่ค่
แต่แต่แต่
เขินจักนาทีแล้ว
ะ
อ่าคนละแขกในวันนี้กัน
สี่นาที
สี่นาทีใช่ไหมโอเคนะคะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ได้เตารีดไหม เออ
อันนี้ซื้อเตารีดมาเซอร์ไพรส์เราเพราะว่าบ่ได้บอก
ผู้ไปนำก็เลยสิงงเนาะว่า
บ่ ผู้ไปนำก็งงอยู่ว่าเอาเราก็สิเอา
เออ
ก็ว่ามันมีซื้อไปใส่เองเนาะ
ไปอีก
แม่นหนูก็หนูว่าเอ้า
บ่ล่ะ
คือจั่งอยู่ในห้องก็คือจั่งมีอยู่คือซื้อหยังไปอีก
มาดีแท้ เออ
ดูแลซ้ำดูแลได้เนาะพี่น้องเนาะ
เลือกอย่างดีเดะ อันนี้ก็เลือกช่วยอย่างดี
โอ้ได้เตารีดไหมเนาะ
<laughs> ที่แท้เขาซื้อให้ใหม่
ก็เลือกเลือกถ้อยอย่างดีมันตัวเนาะโอ้ได้เตารีดไปรีดผ้าแล้วบัดนี้
เออ
ขอบคุณเอฟ
นะ
ขอบคุณจ้าขอบคุณหลายจ้า
ซี สมองชูเจเด้อขอบคุณหลายๆจ้าเอา เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะโอเคค่ะบ๊ายบาย
อย่า อย่าลืมกดไลก์กดแชร์คอมเมนต์
เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์
คอมเมนต์มานำเด้อค่ะว่าอยากให้เฮ็ดคอนเทนต์หยังก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยเด้อค่ะ
แมนแมนแมนค่ะพี่น้อง คอนเทนต์ตอนนี้คือไปตลาดแล้วก็มาแล้วก็ไปโลตัสเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะอยากให้เฮ็ดเกี่ยวกับหยังให้ก็ให้พี่น้องเม้นต์มาเนาะค่ะ
แมนแมนค่ะ
เดี๋ยวสิได้ ได้รู้ว่าต้องเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับอิหยังแหน่ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ